สวัสดีครับ น้องเมษาสวัสดีครับ วันนี้ช่องน้องเมษานะครับ มาที่โรงเรียนอนุบาลบุญทลิกนะครับ วันนี้โรงเรียนเขาได้จัดกิจกรรมวันแม่นะครับ วันนี้น้องเมษามาส่งพี่ฟ้าใสนะครับนี่ครับ น้องเมษาตอนนี้กำลังยืนดูรูปภาพระบายสีอยู่นะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผมตอนนี้ก็ได้ทำการนี่จำของพี่ฟ้าใสได้ด้วยนะ นี่ของพี่ฟ้าใสน้องเมษาบอกอย่างนี้นะครับ ความจำดีเธอด้วยนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย สวยมากๆครับ ฝีมือสุดยอดครับ แต่ละคนนะครับ ผลงานการระบายสีของแต่ละคนถือว่าสุดยอดนะครับ ผู้ปกครองเต็มแล้วครับ เด็กนักเรียนก็เยอะนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุณครูก็กำลังประกาศนะครับกำลังเริ่มพิธีนะครับ พิธีไหว้แม่นะครับ ก็จะมีงานแสดงด้วยนะครับ ตัดมาที่ตัวนี้นะครับ สวยเหมือนกันครับ เป็นวาดรูปแม่นะครับ กับลูกนะครับ ลงสีได้สวยสันแบบสีสันได้สวยมากเลยนะครับ ถูกใจมากนะครับ ยืนดูพักใหญ่ ๆ แล้วนะครับน้องเมษาโตขึ้นน้องเมษาต้องทำให้ได้แบบนี้น้องเมษาเขาพูดนะครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นของอนุบาลนะครับโอ้โหนี่อนุบาลทำได้ขนาดนี้แล้วเลยเนี่ยสุดยอดจริง ๆ นะครับสวยทั้งนั้นเลยนะครับ สมัยคุณพ่อเรียนนี่คุณพ่อนี่เละกว่านี้อีกนะครับ การระบายสีนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ สวยมากๆครับ ประทับใจมากนะครับนี่ครับพี่ฟ้าใสกับน้องเมษาครับก็มาชี้ผลงานนะครับ นี่ของพี่ฟ้าใสอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่น้องเมษาเขาพูดนะครับ ของอยู่ตรงนี้เลยนะครับ มาที่เล่นของเล่นแล้วครับหนีออกจากห้องประชุมมาแล้วนะครับ เล่นของเล่นปีนออกมาแล้วครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ